สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาฟังนิทานกันนะคะ วันนี้นิทานที่ครูจะเล่าเรื่องลูกลิงเข้าใจโควิด รู้จักโรคโควิดไหมคะ รู้จักโควิดไหมโควิดคืออะไร โควิดก็คืออะไรคะโควิดก็คือเชื้อโรคชนิดหนึ่งใช่ไหมคะตอนนี้เป็นโรคเลย ที่กำลังแพร่ระบาดตอนนี้เยอะแยะเลยนะคะ อันนี้คืออะไรคะลูกลิงใช่ไหมคะลูกลิงเข้าใจโควิดละนะ เกี่ยวกับลูกลิง เมื่อก่อนลูกลิงไม่เข้าใจว่าโควิดคืออะไร เรามาฟังนะว่าลูกลิงจะเข้าใจโควิดไหมนะคะเริ่มเลยนะคะดูเลย ลูกลิงหน้าจ๋อยนั่งจ๋อยไม่เล่นไม่ร้องไม่จิไม่จ๊ะก็คือนั่งเบื่อมากเลยอ่ะ วันๆไม่รู้จะทำอะไร เบื่อมากเลย ใช่เบื่อมากเลยเพราะว่ามีอะไรคะมีโรคโควิดไม่ที่ไปไหน ไม่ได้ไปไหนเลยนั่งอยู่กับบ้าน ก็นั่งอ่านหนังสือการ์ตูนนั่งเล่นของเล่นไป เล่นตุ๊กตาเล่นลูกบอลเล่นอยู่คนเดียวเบื่อมากเลย ลูกลิงพูดแบบนั้นเนาะเบื่อเบื่อเบื่อจังเลย เห็นไหมคะเบื่อเบื่อเบื่อต้องใส่หน้ากากลำบากลำบากคันด้วย นักเรียนคันเด็กๆคันไหมคะใส่หน้ากากคันไหม ไม่คันนะคะเพราะเราจำเป็นต้องใส่หน้ากาก ต่อไป ทำไมต้องล้างมือบ่อยๆไม่เลอะไม่ซักไม่ล้างได้ไหม ไม่ล้างมือได้ไหมคะไม่ได้เพราะว่าอะไรคะมือเรามีเชื้อโรคแล้วมันก็สกปรกเราต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ ล้างด้วยสบู่นะคะ ต่อไป ทำไมต้องห่างกันด้วยไม่เข้าใจไม่ได้ป่วยใกล้กันได้ปะเห็นไหมคะเพื่อนลูกลิงแล้วก็เพื่อนเพื่อนอีก4คนมีอะไรคะมีลูกสุนัขมีแมวมีกระต่ายแล้วก็มีลูกเป็ด เราไปไหนมาไหนนี่คือภาพที่เขาไปโรงเรียน ไปโรงเรียนปุ๊บเห็นไหมคะเดินกันเราต้องห่างกันด้วยแล้วก็ใส่แมสด้วยใช่ไหมคะ เราต้องใส่ด้วยเพราะว่าถ้าไม่ใส่เป็นยังไงคะเดี๋ยวเราติดเชื้อโรคใช่ไหมคะเวลาเราพูดคุยกัน น้ำลายจะกระเด็นใส่กันใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องใส่แมสป้องกันไว้แล้วก็เดินห่างๆกันเลย ต่อไป แม่ลิงทำความเข้าใจโควิดติดง่ายถึงตายเจียวนะก็คืออะไรคะโควิดก็คือเป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่ง ที่ว่าเราพูดกันแล้วน้ำลายจะกระเด็นใส่กันพอน้ำลายกระเด็นใส่กันปุ๊บทำให้เชื้อโรค เข้าใกล้กับหน้าเราได้หรือเข้าปากเราได้เลยเพราะเรานั่งคุยใกล้กันดังนั้นไปไหนมาไหนเราต้องใส่อะไรคะใส่แมสนะคะ ต่อไป บอกว่าไวรัสระบาดทั่วทิศเสียชีวิตหลายราย ก็คือเห็นไหมคะตอนนี้เชื้อโรคโควิดติดทุกประเทศเลย ใช่ไหมคะประเทศไทยก็เป็นด้วยตอนนี้จุฬาภรณ์หรือว่าบ้านเรา ไหมคะโควิดติดเยอะแยะเลยเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครใครติดบ้างดังนั้นไปไหนมาไหนเราต้องใส่อะไรคะใส่แมสถือเจลล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ต่อไป เห็นไหมคะบอกว่าแล้ว ติดทางน้ำมูกน้ำลายหน้ากากปิดไว้กันได้นะจ๊ะก็คือเราไปไหนมาไหนก็ต้องใส่อะไรคะใส่แมสเป็นประจำเห็นไหมคะว่า โควิดติดจากไหนเห็นไหมมีคนพูดอยู่พูดใส่เราเลยคะน้ำลายกระเด็นเลยน้ำมูกบ้าง ใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องใส่ แมสด้วยนะคะ ต่อไป ที่ต้องล้างมือบ่อยๆเพราะมือน้อยๆจับใช้สิ่งของก็คือมือเรานะคะใช้สิ่งของจับนู่นจับนี่แล้วก็จับมือไว้กินข้าวด้วยใช่ไหมคะกินขนม ดังนั้นเราต้องล้างมือบ่อยๆมือเราจะได้สะอาดนะคะ ต่อไป จับเชื้อโรคร้ายแย่แน่ต้องแยกจากพ่อแม่หลายวันถ้าบังเอิญเราติดโควิดแล้วเป็นไงคะเราต้องไปอยู่ไหนคะรักษาที่โรงพยาบาลต้องห่างพ่อแม่ไปนานๆเราอยู่ได้ไหมคะอยู่ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะเราคิดถึงพ่อกับแม่เห็นไหมคะว่าภาพนี้เห็นไหมพ่อกับแม่เห็นไหมคะยืนดูเราอยู่เราต้องไปโรงพยาบาลดังนั้นเราต้องรักษาตัวเองอย่าให้อะไรคะ มือเนี่ยสกปรกหรือว่าไม่ใส่แมสไปไหนก็ต้องใส่แมสตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ เห็นไหมนี่ภาพนี้เห็นไหมคะว่าเป็นไงคะถ้าเราติดโควิดปุ๊บ เห็นไหมคะเราต้องไปโรงพยาบาลคนเดียวเราอยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องไหมคะ ต้องปิดแมสล้างเจลบ่อยๆนะคะ ส่วนภาพนี้เวลาเราไปกินอาหารหรือเราไปข้างนอกอาหารต้องกินยังไงคะกินที่ร้อนๆแยกจานแยกช้อนแยกส้อมแยกแก้วเห็นไหมคะกินข้าวต้องมีที่กั้นด้วยใช่ไหมคะถ้าเราไปข้างนอกกินข้าวข้างนอกเห็นไหมก็มีที่กั้นให้ด้วย เราต้องมีช้อนกับส้อมแก้วเป็นของตัวเองนะคะ ไป ภาพนี้ว่าลูกลิงฟังไว้คิดไป ชูหางใส่หัวเจ๊กเจ๊กเจ๊กก็คือแม่เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยโควิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างเด็กๆเข้าใจไหมคะว่าเราต้องรักษาระยะห่างล้างมือกับเจลล้างมือด้วยสบู่แล้วก็ปิดแมสเป็นประจำใช่ไหมคะ นิทานก็จบแล้วนะคะทีนี้เรามาฟังนะคะว่าวิธีป้องกันโควิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างข้อที่1นะคะ รักษาระยะห่างปลอดภัยจากผู้อื่นอย่างน้อย1 เมตร แม้ว่าผู้นั้นจะไม่ได้ป่วยก็ตาม 2สวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในพื้นที่ปิดหรือว่าเว้นระยะห่างไม่ใกล้กันนะคะ 3หลีกเลี่ยงพื้นที่แล้วก็พยายามอยู่ในพื้นที่โล่งอากาศถ่ายเทสะดวกเปิดหน้าต่างนะคะบริเวณที่ปิด 4ล้างมือบ่อยๆโดยใช้สบู่และน้ำหรือเจลล้างมือที่มีผสมส่วนของแอลกอฮอล์ 5รับวัคซีนเมื่อได้รับสิทธิ์ตามปฏิบัติหลักพื้นที่นะคะนี่เรายังเด็กอยู่เราค่อยรับนะคะวัคซีน ให้เราโตอีกนิดนึง6ปิดจมูกปิดปากด้วยผ้าพันศอกหรือกระดาษชำระเมื่อไอก็คือต้องใส่แมสเป็นประจำ 7เก็บตัวอยู่บ้านเมื่อรู้สึกไม่สบายนะคะนี่คือวิธีการป้องกันโควิดนะคะ นิทานเป็นไงบ้างคะสนุกไหมเกี่ยวกับวิธีการ โควิดเกี่ยวกับโควิดนะคะ เข้าใจไหมคะ เกี่ยวกับการอะไรคะ
เข้าใจ ค่ะ
เกี่ยวกับวิธีการป้องกันโควิดใช่ไหมคะนิทานเรื่องนี้ ใครปฏิบัติได้บ้างคะ ปฏิบัติได้ไหม ยกมือหน่อยปฏิบัติได้ ยกมือหน่อยค่ะ เราต้องไปยังไงคะ ต้องไปข้างนอกต้องใส่อะไรคะ ใส่อะไรใส่อะไร ใส่แมสต้องใส่แมส
ใส่แมสค่ะ
ใส่แมสอะไรดีคะ ล้างอะไร ล้างอะไรคะ
ล้างมือกับสบู่
ล้างมือด้วยอะไรคะ
ล้างมือ
ล้างมือด้วยเจล
ล้างมือด้วย
สบู่ค่ะ
ล้างมือด้วยเจล
ล้างมือด้วยเจล ล้างมือด้วยเจลด้วยนะคะเก่งมากเลยค่ะ ใครปฏิบัติได้ยกมือ เก่งมากเลยค่ะ ไปไงบ้างคะวันนี้นิทานเรื่องนี้สนุกไหมคะ สนุกนะคะเกี่ยวกับวิธีการป้องกันโควิด
สนุกค่ะ
เก่งมากเลย
สนุกค่ะ
สนุกนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีวิดีโอให้ดูอีกหนึ่งครูมีวิดีโอให้หนึ่งวิดีโอเกี่ยวกับวิธีการป้องกันโควิดนะคะ พร้อมนะคะ สักครู่นึง ดูวิดีโอนี้ด้วยนะคะ
ไม่มีเสียงเหรอคะคุณครู
คุณครูคะไม่
ค่ะ
คุณครูคะไม่ได้ยินเสียงค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
กับผู้อื่น หรือควรนั่งโดยมีที่ป้องกัน 4. เมื่อไปใช้บริการร้านตัดผม ควรใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าป้องกัน ทั้งผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการ 5. เมื่อจำเป็นต้องใช้ลิฟต์ ควรยืนหันหน้าเข้าผนังลิฟต์ และเว้นระยะห่างกัน และจำกัดจำนวนคนในการขึ้นแต่ละครั้ง เมื่อเราเว้นระยะห่างทางกาย ครอบครัวเราก็จะปลอดภัย เมื่อครอบครัวเราปลอดภัย สังคมเราก็จะปลอดภัย เมื่อเราช่วยกันปฏิบัติอย่างถูกต้อง ทุกคนก็สามารถเป็นฮีโร่ได้ เพียงคุณเริ่ม โรคก็จบ
จบแล้วนะคะ วิธีการป้องกันเชื้อโรคนะคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้ ได้ความรู้เกี่ยวกับการวิธีการป้องกันโควิดด้วยนะคะ จากนิทานเรื่องลูกลิงเข้าใจโควิดนะคะ วันนี้เก่งมากเลยนะคะ ที่ตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการป้องกันโควิดด้วยนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูก็มีนิทานเล่าแบบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ